สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเฮาขึ้นเมือกินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็ลงมาเฮ็ดเวียกรวมต่ออีกคือเก่าพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงมาเฮ็ดเวียกรวมคือเก่าเนาะ กัปตันก็ขึ้นเมือกินข้าวพักผ่อนหน่อยนึง แล้วก็ลงมาเฮ็ดเวียกรวมต่อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วลงมาขุดดินคือเก่า ไอ้ทีมงานของกัปตันก็มีแต่วัยรุ่นเด้อพี่น้อง ขุดขุม ทีมงานกัปตันขุดขุมก็มีแต่วัยรุ่นเนาะ ได้ขุมหนึ่งเลยแหละทีมงานกัปตันเนาะ
นี่มาถ่ายยาคูพี่
หญ้าก็เฮ็ดเด้อพี่น้อง นะ
เอาสองมือนี่ติ
หญ้าก็ขุดดินคือกันเนาะ ดินนี่แข็งแข็งพี่น้อง ดินนี่แข็งตึงๆ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย แต่มันแข็งดิน
โอ้ย ยังละ ไอ้ขุดขุมนี่ก็ยังหลายมื้ออยู่ เพื่อสิแล้ว มันเลิกพี่น้องเอ้ย ขุดขุม 1 เมตร กว้าง 1 เมตรเนาะ ไอ้เลิก 1 เมตร กว้าง 1 เมตรเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ขุมฟุตติ้งเฮาสิเทตอม่อขึ้นมานี่ เดี๋ยวกัปตันสิให้ไปเบิ่งเนาะ ทีมงานเฮา
อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวพุทธเลย
ไอ้สังเกต พี่น้องสังเกตจก เป็นไอ้งูหรือว่าพญานาคนั่นเองเนาะ จกเฮา ขนาดจกด้ามเหล็กยังเป็นพญานาคไปได้พี่น้อง โคตรเบิด มันดินแข็งเกิน เดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานเฮาเนาะ เฮือนกูบ่มี บ่ได้หายตู้ บ่ได้หายน้ำเย็นใส่ตู้ มีแต่ตู้เย็นเลย โอ้โห ทีมงานเฮา พี่น้องเนี่ย สิได้แล้วพี่น้องเอ้ย สิแล้วแล้วทีมงานเฮานะ เดี๋ยวใส่เบิ่งพี่น้อง นี่ แน่ ตึงแซงไปใส่วะ ขาดได้นี่ ทีมงานเฮานี่ นี่พี่น้องเอ้ย 1 เมตร บ่ต้องสอบงามปานใดก็ได้นะ ยังสิเทปูนลงอยู่นี่ หัวหน้าใช้เดียวนี่ หัวหน้าใช้ตีนะ โอ้ย มันทั้งแข็งทั้งเลิก ขุดได้แบบว่าตามกำหนดมันแหละ ก็ซ่างมันแหละ ของยังสิเทปูนลงอยู่ หลุมฟุตติ้ง เทตอม่อขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อรับน้ำหนักของเสา แล้วก็รับน้ำหนักของอาคาร หลุมอาคารเนาะพี่น้อง มีบ่าวโม่พี่น้องเอ้ย มือน้ำไก่ชน บ่าวสันเนาะ เอ้ย ฮ้องบ่าวสันบ่ได้ ต้องเสี่ยสัน เสี่ยสันลงสีข้าวพี่น้องเอ้ย เสี่ยสันลงสีข้าว เสี่ยสันไก่ชน <laughs> เสี่ยสันฟาร์มงัวเนาะพี่น้อง เบิ่งหม่องเพิ่นเฮ็ด หม่องฟาร์มงัวเพิ่น โอ้ คักขนาด ไปเบิ่งมื้อน่ะ หม่องน้ำงัวเพิ่นกิน เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน อันนี้ขุมนี่กะเฮาขุดตั้งแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแลงมานำๆ มันจักหน่อย
โอ้ย โดดขุมโซ่ก่อน
อันนี้เป็นป้าว่า เป็นขุมป้าว่า แล้วกะน้องแคท แล้วกะเขาแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเนาะ ฮับผิดชอบขุมนี่
ขุมป้าว่า
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ขุมป้าว่าเนาะ กำลังสิลงไปแล้วตอนนี้
เลขที่ออกท่านผู้ชม
ถืกบ่
ยัง กำลังจับรางวัล
เออ
บ่ทันออก
สาธุนี่แม่ ให้มันถืกนี่แม่เนาะ
คันถืกนี่นะ
เลี้ยงหวานเย็นนี่แม่เนาะ
ถืกนี่นะ
เลี้ยงบ่หวานเย็นน่ะ
สิเลี้ยงหั้นแล้ว
เออ คันเลี้ยงน่ะถืก
ของป้าว่าบ่แม่นของเฮา
เออ คันเลี้ยงน่ะขอให้ถืก คันเลี้ยงน่ะ คันบ่เลี้ยงแล้วเซาเด้
5 บาทนี่ก็เลี้ยงเต็มที่
เออ 350 กับ 50 บาทก็เลี้ยงหวานเย็น โอเคบ่ ตกลงอยู่บ่ 50 บาทเลี้ยงหวานเย็นน่ะ ฮะ
บ่แม่นซื้อเบิด บ่แม่นซื้อเบิด 200
บ่ 50 บาทเลี้ยงหวานเย็นน่ะ ตกลงอยู่เดี๋ยวนี้
100 ก็ยังว่า
เออ โอ้ เลี้ยง 100 บาทเลย เพิ่นบ่ได้เลี้ยงจักดี้ 50 บาท ต้องได้มาน้ำก่อนเนาะพี่น้อง
ขาดบ่ ยังขุดอยู่
ก็ตัวลงมา
ขาดกันยังว่าไงติ
ขุดจนเกิบขาด <laughs> ขุดจนเกิบขาดเนาะ ผู้ใดเนาะ ฮับผิดชอบเนาะ พ่อบ้านเอ้ย ขุดดินจนเกิบขาด ผู้ใดฮับผิดชอบเนาะบาดนี้ ผู้ฮับผิดชอบก็คือผัวข้าพเจ้าอยู่เฮือน วาย โอ้ ยังเลิกอีหลี โอ้ เลิกคักพี่น้องเอ้ย ร่วมไม้ร่วมมือกันพี่น้องชาวบ้านนาโมงเฮาพุ้นนะ พุ้น โอ้ย ตัวนี้บ่แม่นสิได้แล้วบ่นี่นะ สิได้แล้วได้นี่เนาะ เออ แปลงแล้วก็ได้ขุมนี่ เอ้า ในนี่บ่มีบ่นี่ มีคือกัน นี่ก็ขุมหนึ่ง นี่ก็ขุมหนึ่ง โอ้ พี่น้องเอ้ย เผื่อสิได้ ป้า ตกขุมนี่หัวหน้ากองหลอนเฮาขุดตั้งแต่เช้าๆ เนาะ พี่น้องเอ้ย
มีหยังได้นี่นะ พูดแล้วน้ำมนต์กับมนต์กับทิมเนาะ
หัวหน้ากองหลอนเฮายันแต่เช้าเท่าค่ำยังบ่แล้ว ไอ้ขุมเดียวนี่ถึงมาน้ำสารพัด สารพัดแต่สิเฮ็ดขุมตัวนี้นะยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
แข็งเป็นแข็ง มีแต่นั่งกับนั่ง
โพดโพด แข็งแข็ง แข็งแข็งอีหลีหลอพี่น้อง มาน้ำไว้นำนี่ มาน้ำไปนำ ขุดไปนำ ขุมนี่บ่คือมาใหญ่อลังการพิลึกพิลั่นแท้นี่นะ
แทกฟีด ขุดมันผิดขุมนี่
อากูย ตายโลด ผู้ขุดอยากไห้อยากฮ้อง แข็งไปยังมาแทกผิดบาด <laughs> อู้หู พี่น้องเอ้ย แข็งไปยังมาวัดผิดอีก จะมาปาดโธ่ ปาดโธ่โลดคะแนน
เอานี่
จะมันแล้วแล้ว
แม่นบ่ แล้วหากะขุด
แล้วแล้ว
โอ้ ปอตัวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเฮาสิได้ขึ้นมาขุมหนึ่งนี่บ่ธรรมดาเด้นี่ เอาอยู่ต้องพี่น้องเอ้ย ความแข็งอะ แข็งคักพี่น้อง นายบ้านเฮาก็ขุดคือกัน นายบ้านเฮาแห่งนำพาลูกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกบ้าน
บ่ได้อยู่เลย
ขุดเองลงมือเองเลย
นายบ้านผู้ที่สามก็กำลังตีจกอยู่
อันนี้ก็สิเลือกตั้งคือกันบ่ เบอร์หยังเด้อ บอกข่อยเด้อ
แล้วผู้นี้นะเลือกแล้วแล้ว เบอร์ 1
เบอร์ 1 บ่ เบอร์ 1 กะ เบอร์ 1 ผู้ใดเลือกเบอร์ 1 เบียร์ 30 ลัง
ท่านพุทธวงศ์
เลือก กัปตันนี่เลือก
วรจักร ใส่นามสกุลนำเมียอะไร
บ่ฮู้จัก
ใส่นามสกุลนำแม่ผู้ทอดวรจักรโลก
กัปตันเลือกอย่างเดียวเนาะ ถ้าผู้ใดมายิงเบียร์ให้จักสองสามลัง เลือกอย่างเดียวเลย
อย่าว่างวดสิมานี่อย่าเลือกอยู่แท้ๆ เฮานั่นพาเฮ็ดเวียกดู หาเอาพวกบ่เฮ็ดเวียกโลดบัดนี้พ่อบ้านนะ
<laughs>
ไม่เลือกเด้อ สิมาพาเฮ็ดเวียกดูพวกนี้ เฮ็ดครัวแล้วมาเฮ็ดนี่ต่อเฮ็ดซิมเลย ให้เลือกเอาจุไม้แบบนี้ จุบ่มาเฮ็ดปานใด
เฮ็ดโลดนะ แนวมันสิเจริญนะ
บ่ได้พ่อบ้านพาเฮ็ด
แนวมันสิเจริญ เฮ็ดโลด แนวมันสิเจริญ
เอาพวกเยื่องเขียดดุๆ นะ มันจังบ่มีอาหารกิน
<laughs> โอ้ มาไว้ มาไว้เนาะ
เอาพวกเยื่องเขียดดุ
มาไว้ มาไว้ จังมาส่วนเอาแนวนี้เนาะ มาไว้ค้างคืน ค้างคืนไว้
ค่อยว่าปล่อยอิสระโลด ไผอยากหาเงินก็หาแนวใดหาโลด บัดยามนั้นละแพ้ ຢ້ຽມ ທາງຫາເງິນໃຜໄດ້ແນວໃດຫາ.
ຄັກອີ່ຫຼີແບບນີ້.
ແລ້ວໃຄກວ່າບົ່ມເອົາ 500 ອີກແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ມາໄວ້ນີ້ຄັກເວີຍ.
ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດອັນນີ້
ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ
ຈ້າງເຮົາບໍ່?
ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ຜູ້ ຍາບູນ ຍາຄູເນາະ ພໍ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ ເຖົ້າແກ່ແນວໂຮມ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານນາໂມງເຮົາ. ຕອນແລງຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເນາະ ຕອນແລງເນາະ ຫຼືວ່າມັນຍັງແດດຮ້ອນແຮງບໍ່? ຂຸມກັບຕັນຮັບຜິດຊອບແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແລ້ວແຫຼະຂຸມໜຶ່ງ ຂຸມກັບຕັນແລ້ວກ່ອນໝູ່ເນາະ ເພາະວ່າມີແຕ່ໄວລຸ້ນ. ດຽວຊິມາຮັບເໝົາຕໍ່ນີ້ ຂຸມທີສອງໂຕນີ້ ເອົາຈົກມາລະ. ທາງໜ້າຕັດເຫຼັກກັນເນາະ ທາງໜ້າຢູ່ຮົ່ມ ທາງໜ້າຕັດເຫຼັກຢູ່ຮົ່ມ ດູແລຜິວພັນຂະໜາດທາງໜ້າ. ສົງໄສຢ້ານດຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງໜ້າ. <laughs> ມັນເກີດມາຂາວຄືກັບຕັນນີ້ໂອເຄຢູ່ ບໍ່ມີຢ້ານດຳເນາະ ມັນຂາວເລີຍ ເຮັດແນວໃດກະຂາວເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາວເບິດຈົນບໍ່ເຫຼືອ. ເມື່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາຄົນຈັບກ້ອງໃຫ້ບໍ່ມີຜູ້ ຂຸດຊິເອົາສວດມາຕັກຂຶ້ນລະບາດນີ້. ໂອ້ຍ ດິນບ່ອນນີ້ແຂງຕອບ ມືຕອບຕຶບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຂງຊະເຫຼືອເກີນ. ໂອ້ ຜູ້ຖິ້ມຈົກໄວ້ຫາ ເຊົາເມື່ອຍກິນນ້ຳກ່ອນ. ເຮົາມາເບິ່ງຜູ້ສາວຂຸດດິນດອກເຮົາ ຂຸດເມື່ອຍແລ້ວກັນມານັ່ງເບິ່ງຜູ້ສາວຂຸດດິນແລ້ວເຮີ້ຍ. ຢ່າຮືຂຶ້ນສູງຫຼາຍ. ຜູ້ບ່າວກໍບໍ່ກ່ຽວແລ້ວ
ເນາະ.
ເອີ
ແນວເຮົາມັກຜູ້ບ່າວນັ່ງຢູ່
ເຮົາແມ່ນຊິສົນຜູ້ບ່າວເຂົາ ເຮົາສົນຜູ້ສາວ.
ເຮົາກໍສົນຜູ້ບ່າວຄືກັນ.
ເອີ
ເຮົາກໍບໍ່ສົນ.
ປາໂຕ ຜູ້ສາວເຮົາ ກົ້ນພິລຶກແຕ່ມືຊິບໍ່ຊ້ຳເບິດບໍ່ນີ້? ເບິ່ງດູນີ້ ມືນະພີ່ນ້ອງ ກົ້ນມືດຽວແຕກເບິດລະ. ໃຄຢູ່ໃສ່ສົບມືມານີ້ ມາຊ້ຳເວີຍ ບໍ່ມາຊ້ຳຕິນີ້? ຮະ?
ຊ້ຳແນວໃດ?
ເອົ້າ ກໍມາຊ້ຳໃຫ້ມັນແລ້ວ ມັນແລ້ວແລ້ວກໍມາຊ້ຳຕົວະ.
ເອີ ແນວມັນໄດ໋.
ເອີ
ເອີ ຄົນສະຫຼາດຕ້ອງແບບຊີ້.
ຍັງຫຼາຍຂຸມ. <laughs> ເສົາ ຈັກເສົາບໍ່ເຖົ້າ? 28 ເສົາ. ປາໂຕ ພີ່ນ້ອງ ກົ້ນເປັນກົ້ນໂລດນະ. ຂຸດເປັນຂຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ແຂງຄັກ.
ມື້ນີ້ໄດ້ຈັກເສົາແລ້ວ?
ຍັງ ຫັກແລ້ວຂຸມໜຶ່ງ ຂຸມເຮົານະ ຂຸມເໜືອ. ເອີ ຫັກແລ້ວຂຸມເໜືອຂຸມດຽວ. ມື້ນີ້ທີມງານມາບໍ່ຄົບ.
ເອົາ
ເອົາແມ່ໂຕນະ ເຈົ້າຊິເວົ້າແຫຼະ ເຫັນບໍ່?
ເວົ້າໃຜດຽວນີ້? ຮະ? ເອີ ຂຽວເວົ້າໃຫ້ເຮົາຊະດອກ. ໂອ້ ເບິ່ງໜ້າເຮົາ ຕາດູເຫື່ອອາບເລີຍ. <laughs> ໂອ້ຍ ພໍ່ບ້ານສັ່ງການນີ້ຍັງອີກແຫຼະເນາະ. ສັ່ງການນີ້ຍັງອີກລະ. ຍໍເສົາ ຍໍເສົາ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂຸດຂຸມເມື່ອຍໆ ພໍ່ບ້ານຍັງໃຊ້ໄມ້ຍົກປູນ. <laughs> ໂອ້ ເອີ ຈັກສອບຫົວໜ້າ?
33.
33 ສອບ. ໂອ້
ຍັງຢູ່ 13 ຫົກໂຕນເດ້ 60 ສອບ.
ໄປ ເມືອເຫຼືອແຕ່ລົດເປົ່າບາດນີ້.
27 ເນາະ.
ເອີ ຍັງ 27.
ໂອ້ ເມື່ອຍຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ແດດແທ້ໆ ໂອ້ ລຳບາກຫຼາຍ. ຮ້ອນກໍຮ້ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄົນຜູ້ບໍ່ມາຂຸດຄືຊິບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນຂຸດກໍເຂົ້າໃຈ. ມື້ນີ້ ຈັບດີໆໄດ໋ ຢ່າໃຫ້ມັນສັ່ນເດ້.
ອ້າວ ກັບຕັນລົງເອງພີ່ນ້ອງ.
ຄຸ້ມນີ້ຮັບເໝົາຄຸ້ມທີສອງເດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ
ເປັນງານຍັງຢູ່ຄຸ້ມນັ້ນ ຍັງແປງຢູ່.
ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ເອົາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິທົນໄດ້ຈັກນາທີພີ່ນ້ອງ.
ປາ ຄຸ້ມນັ້ນກໍແລ້ວລະໃດ
ບໍ່
ເອົາປູນລົງກໍແລ້ວລະໃດ.
ໂທ້ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ກຸນເອງ ສວນເອງໂລດ. ເມື່ອຍຄັກ.
ຈົ່ມເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລອດບໍ່ລອດກະຖ້າເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນໄປນຳກັນ.
ມັນບໍ່ຄືຜູ້ນອນຢູ່ເຮືອນເດ້ພີ່ນ້ອງ ມາຂຸດຢູ່ນີ້.
<laughs>
ມັນບໍ່ຄືຜູ້ນອນຕາກແອຕາກພັດລົມເດ້ເວີຍ.
ເພິ່ນຊິປ່ຽນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈັບມາອີກ. ເສື້ອເພິ່ນກໍປຽກເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫື່ອ. ດິນກໍແຂງຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກກດິນໂລດ ຄວາມແຂງນະ ແຕ່ບໍ່ແຂງສ່ຳກັບຕັນດອກເນາະ.
ສູ້ກັບຕັນ
ແຂງກວ່າ
ສູ້ກັບຕັນບໍ່ໄດ້ ດິນກໍໄດ້
ແຂງກວ່າ. ມັນບໍ່ແຂງຊິມີລູກບໍ່?
<laughs>
ຄັນແມ່ນເອົາເມຍມາຊະເນາະ ເລື່ອງແຂງນີ້ສູ້ບໍ່ສູ້ຂອງກັບຕັນເລີຍ.
ສາວໆເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າໃຜຢາກໄດ້ແຂງໆນະ ຕ້ອງເອົາບ່າວກັບຕັນ ເພິ່ນວ່າ. ຕິດຕໍ່ມາຫາບ່າວກັບຕັນໄດ້ເດີ ແຂງຂະໜາດເພິ່ນວ່າ.
ເວົ້າໄປຕາກ້ອງເຮົາກະ ຄັກເນາະພີ່ນ້ອງ ເວົ້ານົວຫົວມ່ວນເດີພີ່ນ້ອງ ມັນເມື່ອຍແຮງແມ.
ເວົ້າພໍໄດ້ຫົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍບໍ່ເມື່ອຍ ບໍ່ເມື່ອຍແມ.
ຜູ້ພິນກະພິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ພິນກະພິນ ຜູ້ຂຸດກະຂຸດ ດຽວຈັກໜ້ອຍກະມີຜູ້ໂຢໃສ່ພິນຈັກໜ້ອຍນີ້ກະ ຄືພໍ່ເຖົ້າຂ້ອຍເອງເນາະ ແຕ່ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າປາກ. ດຽວເຮົາກົນໄວ້ແລ້ວກໍສ່ວນຂຶ້ນ ແລ້ວກໍຊິມານ້ຳບາດນີ້ ໄວ້ ມືດ້ານໄປລະ.
ຄົນດຸເນາະພີ່ນ້ອງ
ມືດ້ານໄປແລ້ວ.
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຄັກໆ ເບິ່ງໄປກ່ອນເລີຍພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ເອີຍ ບ່າວກັບຕັນເພິ່ນແຂງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດຈິງທຳຈິງພີ່ນ້ອງ ເຮັດຈິງທຳຈິງ ບໍ່ແມ່ນເຮັດຫຼິ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີນີ້. ເຮັດຈິງທຳຈິງ ຂຸດຈິງເນາະ. ໂອ້ຍ ແຂງອີ່ຫຼີວ່າດິນໝ່ອງນີ້ນະ
ແຂງເລີຍ
ເນາະ. ສະເພາະແຫຼະຂຸມແລກນະ ມັນຈັ່ງນານແລ້ວ. ຮະ ມັນແຂງແຮງໝ່ອງນີ້.
โอ้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาน้ำมาม่าละบาดนี้
บ่ไหวแล้ว
ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ มือแตกเบิดล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดีเนาะ